สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสรรพคุณในการแก้พิษแล้วก็ช่วยขับปัสสาวะ สมุนไพรตัวนี้มีชื่อว่า ไผ่จืดค่ะ ที่มาของชื่อไผ่จืดก็คือ เขาจะมีรสจืดนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ารสจืดมีสรรพคุณในการช่วยล้างสารพิษนะคะ ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือชื่อไผ่ร้อยกอค่ะ ที่มาของชื่อก็คือไม้ต้นเนี่ยเขาจะอยู่เป็นกอแน่นๆ แบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้เป็นที่มาของชื่อไผ่ร้อยกอ คือไผ่ทุกชนิดก็ถือเป็นตระกูลหญ้าค่ะ ข้าวก็เป็นตระกูลหญ้า และสรรพคุณของ พืชตระกูลหญ้าทุกตัวก็คือมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะนะคะ ลักษณะของต้นไผ่จืดนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราเห็นโดยทั่วไปเขาจะมีความสูงไม่เกิน1เมตรนะคะ ต้นนี้สูงประมาณ70เซน นะคะ แต่ส่วนใหญ่โดยทั่วไปเราก็จะเห็นประมาณ30 40 50เซน เป็นไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ แถวจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าทางเขตอีสานก็แถวจังหวัดเลยนะคะ คือมักจะขึ้นอยู่ตามที่สูงๆนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ใบเขาจะเป็นใบเดี่ยวออกสลับค่ะ ใบจะออกสลับกัน ไม่มีขนนะคะ ถ้ามีขนจะเป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไผ่จืดนี่จะไม่มีขน มีเป็นข้อข้อแบบเดียวกับไผ่อะแต่มีขนาดเล็กมากนะคะ เป็นข้อข้อ นะคะ สีเขียวสด ต้นนี้ชอบน้ำชอบแดด แดดสักปานกลางก็พอนะคะ แดดเมืองไทยร้อนมาก ถ้าแดดเต็มวันเนี่ย พอเขาอยู่ในกอที่อัดแน่นๆเนี่ย มันจะทำให้ ดินแห้งเกินไปแล้วก็อาจจะแห้งตายไปได้นะคะ ประโยชน์ของต้นไผ่จืด ในบ้านคนหน้าบ้านคนจีน หน้าบ้านของชาวเหนือเชียงใหม่อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีการปลูกต้นนี้เอาไว้ สรรพคุณเขาจะน่าสนใจมากนะคะ เวลาที่เขาใช้เนี่ย เขาจะใช้ประมาณ1กำมือ จะใช้สดก็ได้ แห้งก็ได้นะคะ ต้มจนนั้นน้ำเดือด ไม่ต้องเดือดนานนะคะ 5-10 นาทีก็พอ พอให้น้ำเป็นสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมๆ ก็ดื่มได้เลยนะคะ สรรพคุณก็คือช่วยแก้ร้อนในขับปัสสาวะ ลดเบาหวาน แก้อาการบวมน้ำ แก้กระหาย ในสตรีหลังคลอดแล้วอยู่ไฟไม่ได้เนี่ย ชาวบ้านจะเรียกว่าอาการแพ้กรรมนะคะ ก็ต้มดื่มเป็นประจำจะช่วยขับน้ำคาวปลาทำให้มดลูกเข้าอู่ได้ดี ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ นอกจากนั้นยังแก้อาการแพ้ต่างๆ ที่สำคัญก็คือต้นเนี้ยมีสรรพคุณในการขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ทุกวันนี้สิ่งที่เรากินเข้าไปสูดดมเข้าไป และสิ่งที่เราสัมผัส คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวทั้งหมดน่ะ แล้วก็อาหาร น้ำดื่มอะไรต่างๆ มันเต็มไปด้วยสารพิษนะคะ ต้นเนี้ยสรรพคุณที่ยอดเยี่ยมมากอย่างหนึ่งของเขาก็คือ สามารถที่จะขับหรือทำลายโลหะหนัก ที่ตกค้างอยู่ในร่างกายได้นะคะ แล้วก็ในคนที่เมาค้างเนี่ยก็ช่วยให้ส่างเมาหรือแก้อาการเมาค้างได้นะคะ แล้วก็ ในภาคเหนือหรือภาคอีสานที่จะมีโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรคผิดสำแดงหรือผิดกระบูนนะคะ ก็คือมีอาการ อ่อนเพลียปวดหัว เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวจากการ ทำอะไรผิดอย่างเช่นกินผิดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้ม ไผ่จืดเนี่ยกิน หรือในหญิงที่ป่วยประจำเดือนนะคะ ก็จะต้มกิน ด้วยความที่เขามีฤทธิ์ขับปัสสาวะแล้วก็ลดความดันนะคะ มันก็เหมาะกับคนที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ สามารถต้มกิน3เวลาได้ แต่ในคนที่ความดันโลหิตต่ำเนาะ เราก็กินสักแค่วันละครั้งหรือ2ครั้งก็พอเนาะ เพราะมันจะขับปัสสาวะหรือลดความดันมากเกินไป แล้วก็มีประสบการณ์ในการ ใช้ แก้โรคไตอะค่ะ ในคนที่มีภาวะไตทำงานหนักจนเกิดอาการที่เรียกว่าไตวายเนี่ย เราเคยเห็นคนเอาไปต้มกินรักษาอาการไตวาย แต่เราก็ไม่ได้ติดตามผลเนาะ ก็เป็นไตวายที่เริ่มมีอาการนะคะ ที่ยังไม่ได้ถึงขั้นฟอกไต ก็ลองกินตัวนี้ดูก็ได้ บางทีถ้าร่างกายถูกขับสารพิษแล้วอะ ระบบการทำงานของไตถ้ามันยังไม่เสียหายมากจนเกินไปมันอาจจะกลับมาทำงานเป็นปกติได้ ก็เป็นสมุนไพรที่น่าสนใจมากต้นหนึ่งนะคะ มหาวิทยาลัยก็เอาไปทำศึกษาวิจัย แล้วก็หลายๆที่ก็เอาเป็นชาชง ขายนะคะ ทำตากแห้งเป็นชาขาย ก็มีหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะคะ สามารถกินได้ทั้งสดทั้งแห้งนะคะ กินง่าย มีรสจืด กำมือหนึ่งเนี่ยสามารถต้มซ้ำได้2ครั้งนะคะ เราก็ดูว่า ดูกลิ่นดูสีถ้ากลิ่นอ่อนลงสีจืดลงเราก็ถึงค่อยเปลี่ยนยาสักครั้งหนึ่ง นะคะ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับสังคมในยุคปัจจุบันที่ รอบตัวเต็มไปด้วยมลพิษหรือสารพิษต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบของร่างกายผิดปกติและก่อให้เกิดโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็ง หรือโรคอื่นๆมากมายที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะก็อาจจะเกิดจากสารพิษหรือมลภาวะต่างๆในปัจจุบันเนี่ย ที่เป็นตัวก่อให้เกิดโรคสะสมให้เกิดโรคนะคะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะกินพวก สมุนไพรที่มีสรรพคุณล้างพิษนะคะ อาจจะเป็นล้างจืดก็ได้อะไรที่ขึ้นชื่อว่าจืดจืดเนี่ยหมายถึงมันช่วยล้างพิษค่ะอันนี้ชื่อไผ่จืดก็มีสรรพคุณล้างพิษ ข้อควรระวังของการใช้สมุนไพรในกลุ่มล้างพิษมีอยู่2ข้อนะคะ 1อย่ากินต่อเนื่องเป็นประจำนานเกินไปเพราะมันไม่ได้ล้างแค่ พิษนะคะพอนานๆไปมันไม่มีอะไรจะล้างเนี่ยมันจะเริ่มล้างฤทธิ์ยาล้างวิตามินต่างๆเพราะฉะนั้นก็กินบ้างหยุดบ้างเป็นระยะระยะไปนะคะ 2ข้อควรระวังข้อที่2ก็คือ อย่ากินสมุนไพรพวกนี้ร่วมกับยาตัวอื่นอย่างบางคนมียาแผนปัจจุบันที่ต้องกินเป็นประจำหรือว่าแม้กระทั่งมียาสมุนไพรที่กินเป็นประจำอยู่เนี่ยอย่าไปกินสมุนไพรกลุ่มล้างพิษร่วมกับเขานะคะเพราะว่ามันอาจจะล้างฤทธิ์ยาทำให้ยาที่เรากินไปเนี่ยเสียเปล่าไม่ออกฤทธิ์นะคะเพราะนั้นเราก็เลี่ยงเวลากินเอานะคะอย่างน้อยให้ห่างกันสัก2ชั่วโมงนะคะ ให้ร่างกายดูดซึมก่อนจะกินก่อนหรือกินหลังก็กินไปแต่ให้มันห่างกันอย่างน้อยสัก2ชั่วโมงหรือกินยาตอนเช้ากินตัวนี้ตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มีช่วงเวลาห่างกันเพื่อที่เขาจะได้ไม่ไปล้างฤทธิ์ยาต่างๆที่เรากินเข้าไปนะคะนั่นก็ เป็นข้อควรระวัง2ข้อของสมุนไพรกลุ่มล้างพิษทั้งหลายนะคะ ก็นับว่าต้นนี้เป็นไม้ที่น่าสนใจเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะคะในกลุ่มของสมุนไพรล้างพิษ โลหะหนักสมุนไพรแก้ผิดกระบูนคือผู้หญิงเรานะบางทีมีอาการผิดปกติโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่คนชาวบ้านเขาก็นิยมใช้กันนะคะในแหล่งที่มีเนาะก็จะอยู่ในกลุ่มของที่สูงอย่างที่ว่ามาแล้วข้างต้นนะคะจังหวัดเลยจังหวัดเชียงใหม่ นะคะก็จะมีภูมิปัญญาในการ กินต้นนี้บำบัดอาการต่างๆเหล่านั้นนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่น่าสนใจแล้วก็ในกลุ่มของพวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตเป็นโรคไตนะคะ อาการไตวายก็ลองก็ไม่เสียหลายเนาะดีกว่าต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตถ้าเผื่อมันล้างเนื้อชอบล้างยาร่างกายของเราโรคของเรามันมาถูกกับสมุนไพรตัวนี้ก็ โชคดีไป นะคะ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรสามารถที่จะลองกินดูได้นะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอสมุนไพรที่ชื่อว่าไผ่จืดหรือไผ่ร้อยกอนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กด แชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ พลาดการรับชมสมุนไพรที่เราจะอัปเดตใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่งให้เราด้วย กดทุกอย่างที่มีให้กดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ